สวัสดีครับ ตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ ก็อยู่ที่โรงแรม ฮอลิเดย์ อินน์ หัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะนี่สัญลักษณ์เลยปลาวาฬตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำก็ชื่อโรงแรม ฮอลิเดย์ อินน์ วานา นาวาหัวหิน ไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเราวันนี้กันเลยน้องภูมิ ไปน้องภูมิบึ้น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  อ่า น้องภูมิ เอ้า น้องภูมิแม่หญิงมาถึงล็อบบี้แล้ว ไหน โอ้โห สวนน้ำขึ้นมาชั้นล็อบบี้เห็นสวนน้ำเลยอะ โอ้โหนะฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
เอาแม่หญิงตื่นเต้นขอถ่ายรูปไปหน่อยนะครับ อ่ะไปเราไปเอากุญแจก่อนไปดูห้องเรากันดีกว่าไป เร็ว
เฮ้ยว่าคนนู้นเห็นทะเลเลยอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนู้นก็เห็นทะเลเลยนะ โอ้โห เอาน้องภูมินั่งรอตรงนี้กับแม่หญิงก่อน เดี๋ยวพ่อไปเอาคีย์การ์ดให้ก่อน นี่ฮะโรงแรม ฮอลิเดย์ อิน เขาจะให้คีย์การ์ดมา แล้วก็มีสายรัดข้อมือด้วย ซึ่งสายเนี้ยจะสามารถเข้าสวนน้ำได้เลย เออเพราะปกติคนมาเล่นสวนน้ำก็ไม่พักโรงแรมก็ได้ไงแต่ถ้าพักโรงแรมก็จะมีสายรัดข้อมือให้เลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่า นี่แม่หญิงใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า น้องภูมิบอกว่าที่น้องภูมินั่งอยู่เมื่อกี้นี่คือเป็นเป็นกระดูกปลานะนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นสถานีรถไฟเนาะ
ใช่
โรงแรมอยู่ข้างหลังสถานีรถไฟเลยอ่ะ อุ้ยน้องภูมิโชคดีมาก น้องภูมิมาตรงล็อบบี้แล้วเห็นรถไฟมาพอดีนะครับ มีสามขบวนนะฮะ นี่ไปสายใต้นะเนี่ย ไม่จอดมาเป็นสถานีเล็กนะ รถด่วนไม่จอด โอ้ สวยมากเลย เราไปดูที่ห้องกันดีกว่า ไป พ่อจะบอกว่าห้องที่พ่อจองให้ปู่กับย่า มีเตียงสองชั้นด้วย เออ
เราสามารถนอนเหมือนคุณได้ด้วยอ่ะ
อ่า น้องภูมิก็มานอนกับปู่กับย่าเลย โอเค สิบหกหนึ่งห้าน้องภูมิหาเลย
เลขไหนเลขไหน
สิบหกหนึ่งห้านะครับ
ดู นี่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกหนึ่งสาม
อ่า ก็คือห้องสุดท้ายนั่นเองมันเป็นห้องใหญ่ไง
เลือกหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าเนี่ย
อ่าหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าจะอยู่ด้วยกันนะ เราจองมาสองห้องนี้เลย อ่า แม่เปิดได้แล้ว นี่เข้ามาแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เข้ามาแล้วมันจะมีสองห้องน้ำมีห้องนี้กับห้องนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่อยู่ทาง
ขวา
ขวามือกันก่อนนะ ห้องนี้จองให้ปู่กับย่านะ เฮ้ย เข้ามาเนาะ มีผลไม้ด้วยอ่ะส้ม
นี่นี่
กล้วย เฮ้ย มีขนมปังด้วยอ่ะ
Welcome
เฮ้ย เวลคัม
Welcome drink
อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้สี่ขวดเลย แล้วก็มีกาต้มน้ำ อันนี้เป็นไร ตู้เย็น ใช่ไหม เราดูตู้เย็นก่อน อ๋อ ตู้เย็นยังไม่มีอะไรนะ เฮ้ย แต่ตรงนี้จะมีกาแฟ มีชา มีกาแฟให้เยอะเลย ในชั้นนี่มีหรือเปล่า
โอ้
โอ้ย มีแก้วไวน์ มีช้อน มีอะไรให้หมดเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย มีระเบียงชมวิวมาน้องภูมิพาไปดูหน่อย
ไม่รู้มีทางนี้
อุ้ย มองเห็นทะเลเลยนะ
ลุงกินน้
อุ้ย มีลุงกินน้ำด้วยอ่ะ โอ้โห วิวแบบสวยมากเลยอ่ะ เป็นทะเล เห็นทางรถไฟ เห็นภูเขา โอ้ยสวยไหม
ำโอ้สวย
สวยมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ อ่า นี่แล้วก็มีโซฟานั่งรับลมเย็นๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนใหญ่นะฮะ เตียงนอนใหญ่มีโซฟา มีทีวีด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเหรอ เฮ้ย ใช่ ตู้เสื้อผ้าจริงด้วย อ่า มีชุดให้ แล้วก็มี เฮ้ย หญิงมีเตารีดด้วย
เฮ้ยดี
เอ้ย อันนี้เป็นห้อง นี่ตรงนี้เป็นห้องไฮไลท์ของที่นี่เลยคือเป็นห้องเด็กนะครับเฮ้ยน้องภูมิขึ้นไปแล้วเดี๋ยวรอพ่อด้วย
โอ้
โอ้โหวิวนี่นะครับสวยมาก
ห้องนอนข้างบนเลย
โอ้โหมีเตียงสองชั้นด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นไปนอนแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหอ่ะแล้วข้างล่างให้ใครนอนอ่ะ
น้องคุณ
ให้น้องคุณนอนใช่ไหมโอเคนะครับ
คุณ มีสองอันพอดี
อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เล่นของเด็กนะแล้วก็ดูวิวดิโอ้โหวิวสวยมาก
ลุงครับ ลุงครับแต่เด็กนี้เป็นอะไรนะครับ
ครับ เฮ้ยตรงนี้มัน
ตู้เสื้อผ้าไง
เป็นตู้เสื้อผ้าของเด็กไง
ดูมาดู
มาดูครับตู้เสื้อผ้าเด็กเฮ้ยมันแบบเปิดได้เหมือนแบบเรือใช่ไหมเหมือนขับเรืออ่านี่ตู้เสื้อผ้าเด็กนะครับก็จะมีชุดของเด็ก
อ่าฮะ
ไม่รู้
เลย
มีรองเท้าให้ด้วย
รองเท้าของเด็กด้วยนะครับอ่า อู้ห้องย่าน่าน่านอนนะ
เอาไหมนอนนี่นะ
แต่แต่อยากให้พ่อต่อห้องเดียว
เอ้ยเอามาดูปิดไว้ก่อนเอ้ามาดูห้องน้ำของห้องสูตรกันบ้างนะครับอุ้ยมีอ่างน้ำด้วยนะโอ้โหแล้วก็มีวิวนะโอ้โหแบบห้องดีมากเลยเนาะห้องดีมากแล้วก็ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำแยกโอ้โหห้องแบบดีสุดๆเลยอุปกรณ์นี่ครบครันนะครับ เพราะว่าเป็นห้องสูตรเลยนะเนี่ยเป็น Family Suite สามห้องนอนเพราะว่าตรงนี้ก็ปิดห้องได้ปะนี่ไง
ได้มันมี
คือห้องนี้จะเป็นห้องเด็กนะมีห้องใหญ่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ห้องตรงนี้ใช่ไหมเอ้าแล้วอีกหนึ่งห้องนอนล่ะเพราะห้องนี้เป็นห้องสูตรอีกหนึ่งห้องนอนอยู่ตรงไหนครับ
ใช่
อีกหนึ่งห้องนอนโอ้โห โอ้เข้ามาอีกห้องนะครับซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวอีกนะเอ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบ
เตียงคู่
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 แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็นวิวทะเลแบบสวยมาก
โอ
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยนะคือกระจกที่เนี่ยเขาจะทำไม่ให้เด็กเปิดไป
้ ให้อยู่สูงมาก
อ่าคืออยู่สูงด้วยแล้วก็ประตูเนี่ยจะหนักมากซึ่งเด็กเนี่ยจะดันไม่ไหวดูนะ
แล้วก็หนักมาก
เพราะตอนแรกผู้ใหญ่ดันในดันไม่ไหวเลยเนาะ ต้องใช้แบบแรงเยอะมากนะครับ นี่เห็นปะคือค่อนข้างหนักนะหนักมากถ้าเด็กออกมาก็จะต้องมีผู้ใหญ่ออกมาด้วยนะครับ
อ๋อตรงนี้คืออยู่ตรงสถานีรถไฟเลย
โอ้โหแล้ววิวแบบดูดิวิวสวยมาก
ดีอ่ะ
อ่า
ไม่รู้เห็นสระน้ำด้วย
เห็นลุงกินน้ำอยู่
เฮ้ยสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โหแล้วมาดูห้องนี้นะห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ยแล้วห้องนี้ก็จะมีทีวีให้อีกนะครับสามารถแยกกับห้องนู้นได้เลยนะคือไม่เกี่ยวกันได้เลยปิดได้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้อีกนะมีชุดเหมือนกันมีเตารีดให้อีกด้วยนะเฮ้ยเอาแล้วมันไปเปิดตรงนี้ได้อะ
เปิดได้
จะเอ๋ได้นะ
สวีทไง
โอเค อันนี้นะก็จะเป็นห้อง Family Suite นะของเด็กๆนะถ้าใครอยากมาพักห้องนี้นะก็ต้องเลือกห้อง Family Suite สำหรับครอบครัวนะฮะห้องนี้
ตรงนี้นั่งกินข้าวได้เลยนะ
อ่ากินข้าวได้เลยเห็นไหมน่านอนไหมอ่าโอเคนี่ทำอย่างนี้ไว้ที่บ้านได้เลยเนี่ย
เอาไหม
เฮ้ยโอเคถ้าเพื่อนๆชอบห้องนี้นะแล้วก็ชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับคลิปต่อไปเราจะไปดูห้องที่น้องภูมิจะนอนคืนนี้หรือว่าน้องภูมิอยากจะมานอนนี่ก็ได้
แต่แต่แต่ไม่อยากให้หนูนอนห้องเนี้ย
เฮ้ยเพราะว่าห้องเราอาจจะน้องภูมิอาจจะชอบกว่าอีกนะ
โอเค
โอเคเอ้ยเราที่นี่ยังมีคิดขับนะเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูมาปิดคลิปหน่อยครับผม
โอเค
แสดงคุณนะเจอใหม่บ๊ายบาย